สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เกมครั้งนึงครับวันนี้ก็มาสุ่มกาชานะครับเป็นครั้งสุดท้ายครับของเดือนมกราคมนะครับผมยังมีไอเทมติดค้างอยู่ชิ้นหนึ่งนะโอเคก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมต้องการไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะผมจะไป test damage นะฮะ มันคือไอเทม rare นะครับชิ้นแรกเลยนะครับที่เป็นเหมือนลูกตาทุกอย่างนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกาชากันนะตู้สีเหลืองเลยนะครับผม กด นี่ผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอคืน อุปกรณ์นิดนึง เพื่อแลกใบมานะครับตอนนี้ใบมีอยู่มาหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะ ได้มาอีกสี่สิบแปดเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ประมาณนี้นะอ่ะโอเค ก็สุ่มจนกว่าจะได้นะครับอาจจะเหลือไว้นิดนึงไว้สุ่มกาชาของเดือนหน้าวันพรุ่งนี้นะ นี่ครับไอเทมแรกเลยนะครับ นี่เลยกัสโตเนียสแอมนะครับไป จัดไปเลยลูกพ่อ เฮ้ยโอเคนี้ได้แล้วนะครับ Kiss of Death นะ อ่ะอีกสักทีนึงแล้วกัน คืออยากได้นะครับอยากเอาไป test damage ดูนะ อ่ากล่องของขวัญพี่เลนนะครับได้อีกแล้วนะ อ่ะโอเคอีกสักครั้งหนึ่งเลยกัน จัดไปครับ อ้าวได้เลยครับอ้าวได้เลยครับลูกตาครับ เฮ้ย อันนี้เป็นส่วนปากนะฮะ ปากลูกตานะ เอออ่ะเดี๋ยวเราไป ดูคุณสมบัติมัน นี่ครับ ถ้าเทียบกับที่ผมใส่อยู่นะ ผมใส่ปากคาบสีชมพูนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบ compare กันนิดนึงนะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่มันหางนะครับ นี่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  คุณสมบัติที่ผมใช้อยู่นะครับอ่ะตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ Damage Boost แปดเปอร์เซ็นต์ นะต่อ monster ธรรมดานะฮะ ส่วนใหม่ที่ได้มาเนี่ยเป็น pen บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สร้างความเสียหาย Final Damage เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป้าหมายมีเลือดเกิน เจ็ดสิบ นะฮะ อ่ะก็น่าสนใจนะครับ คืออยากจะไปลอง damage ดูคือเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยปากคาบสีชมพูผมมาแรงที่สุดละตั้งแต่ไอเทมที่ผมมีนะ เพราะว่ามัน damage ตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือเยอะมากๆนะฮะ ส่วนอันอื่นๆนี่ผมก็เฉยๆนะก็ไม่น่าจะมีอะไรอันนี้ก็จะเป็นหมวก ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอันนี้เป็นเอลเดมอนนะครับก็ไม่ได้ใช้สายเวทนะ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรโอเคคงไม่ได้เก็บหมดนะฮะเพราะว่า จะต้องเก็บกาชาไว้สุ่มพรุ่งนี้ต่อนะพรุ่งนี้เป็นธีมใหม่นะของเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ วันนี้ก็มาทิ้งทวนกันนิดนึงนะครับแล้วก็ได้ของที่ต้องการด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวเราไป test damage กันดีกว่านะครับ ที่ตรงกลางพาเทล่านะครับ อันนี้ผมแลกคืนก่อนแล้วกันได้มาอีกสิบอีกหกนะเป็นร้อยสิบ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป test damage กันดูนะครับว่าไหนมันแรงกว่ากันนะ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอันดับแรกเลยเป็นของธรรมดาก่อน ห้าแสนเก้า ของเดิมนะครับผมเป็นปากคาบชมพู แปดแสนแปด นะ เก้าแสนหนึ่ง โอเคอันนี้ไม่ได้ใช้ยานะครับจัดไป เก้าแสนหนึ่ง เดี๋ยว damage ที่มันนิ่งสุดแล้วกัน เก้าแสนหนึ่ง นะ เก้าหนึ่งห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อ่ะน่าจะนิ่งแล้วแหละ ประมาณ เก้าแสนหนึ่ง นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็น อ่าของใหม่แล้วกันนะครับ เป็นประเภทปากปากใหม่นะปากลูกตานะ อ่ะลองดูแล้วกันว่า damage มันจะใกล้เคียงหรือดีกว่าหรือเปล่านะ ผมแค่อยากลอง damage เฉยๆละไม่ใช่หรอก แปดแสนห้า อุ้ยใกล้เคียงเว้ย แปดเจ็ดเอ้ยมาเว้ย เฮ้ยแปดเจ็ดอยู่อะ วิ่งแค่แปดเจ็ดเองนะเหมือนจะแพ้นะเหมือนจะสู้ปากคาบชมพูไม่ได้นะครับต่างตั้งสี่หมื่นเลยนะเออ ถ้าอัพยาอัพอะไรด้วยนี่คงเยอะเลยนะครับผมอ่ะโอเคนั้นสรุปแล้วแหละว่า ปากคาบชมพูผมดีกว่านะก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้มาทดลองนะเพราะผมจะทดลองอยู่แล้วนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันฮะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ